เลี้ยงกินหญ้าตอนบ่าย ฝากติดตามผลงานหน่อยด้วยครับเด้อ ครับ
ต้นในลูกสาวมันน่ะ
เออนั่นลูกสาวมัน อีดำขาเมื่อคืน อีดำตัวสาวหาเอาอีตัวนั้นให้พญาดำอีลูกบักเหลืองนั่นลูกเย็ดโดเด้อไหม เอาให้พญาดำอีตาคิวเด้อให้เราไปทับเบิ่งให้มันคืน อีนั่นก็บินรู้เนาะที่อีก บินแห้งครับตีเท้าพุ่งดงดงบิน มาถือผากตะคิวแดกหัวซักถิ่นดินเลยว่าตาสิตายบ่ตายหรอด
ลูกน้ำดีๆแล้ว